ข้อความจากตัวตนที่สูงกว่าของไมค์ ควินซี่ ไมค์ ควินซี่บอกว่า ฉันคิดว่าเป็นการเหมาะสมที่จะส่งข้อความนี้ออกไปอีกครั้งในช่วงเวลาพิเศษนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและเป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันเผยแพร่ข้อความครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบแปด และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหมาะสมว่าเนื่องจากมีการพิสูจน์การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว คำถามที่ส่งไปยังสภาแอนโดรเมดันหรือสภาแอนโดรเมดาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด ผู้คนบนโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อเรากลายเป็นมนุษย์สี่มิติคนใหม่ คำตอบก็คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องตระหนักก็คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงจากมิติที่สามเป็นมิติที่สี่ เป็นคนจากมิติที่สามไปเป็นมิติที่สี่ จะต้องเป็นกระบวนการที่ราบรื่น ไร้รอยต่อและไม่เจ็บปวด ประสบการณ์นี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเซลล์อย่างง่ายๆ จากตัวความถี่การสั่นสะเทือนต่ำแบบสามมิติที่มีอยู่ที่ช้ากว่าและก็หนักกว่าที่คนมีที่ทุกคนมีอยู่ในปัจจุบันหรือว่าที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้มีอัตราการสั่นสะเทือนแบบมิติที่สี่ที่สูงขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เบาลง คุณจะมีร่างกายที่สูงกว่าและก็เบากว่าในแง่ของมวลน้ำหนักและความหนาแน่น ประมาณหนึ่งในสิบของน้ำหนักที่คุณนั้นชั่งน้ำหนักตอนนี้ โปรดทราบว่าโครงสร้างเซลล์โมเลกุลในร่างกายของคุณนั้นจะเปลี่ยนไปจริงๆ ให้คุณลองนึกถึงโมเลกุลที่มีคริสตัลเป็นหลัก ผลึกเซลล์แบบสามมิติที่มีอยู่ของคุณจะถูกแปลงสภาพเป็นผลึก ร่างกายแบบสี่มิติของคุณจะขึ้นอยู่กับโมเลกุลของผลึก ไม่ใช่คาร์บอนอีกต่อไป แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคริสตัลภายในแกนกลาง ซึ่งอยู่ตรงกลางของแต่ละเซลล์นั้นจะถูกอบอวลไปด้วยแสง ร่างกายแบบสี่มิติของคุณนั้นจะโปร่งแสงมากจริงๆ นี่คือสภาวะความหนาแน่นของมิติที่สี่ตามธรรมชาติ ทุกคนจะค่อนข้างมีจิตสำนึกที่สูงขึ้น ทุกคนจะค่อนข้างสูงแล้วก็มีรูปร่างที่ผอมเพรียว นี่เป็นเพียงธรรมชาติของการมีโครงสร้างเซลล์แบบผลึก คุณจะมีความรู้สึกว่าร่างกายของคุณจะเบาขึ้น มีร่างกายสูง ในแง่ของการถูกแสงเจิดจ้า คุณก็จะไม่ทึบแสงเหมือนทุกวันนี้ มันจะไม่โปร่งแสงทั้งหมด แต่ว่ามันก็จะโปร่งแสงมาก ส่วนลูกๆของคุณก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน ในแง่ของรูปร่างและก็หน้าตา ลูกๆของคุณนั้น พวกเขาจะพัฒนาต่อไป เมื่อพวกเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เฉพาะตอนนี้เท่านั้นที่มันจะเป็นไปตามเส้นเวลาปกติที่ปรับแล้วนับพันปีสำหรับคนมิติที่สี่ ส่วนสำหรับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ที่เลือกที่จะอยู่บนโลกในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะดูเหมือนอยู่ในช่วงอายุประมาณสัก สามสิบสองถึงสามสิบห้า ปี ส่วนในแง่ของความสูงของคุณนั้น เมื่อเปรียบเทียบแล้วสำหรับผู้ชายบนโลกของมิติที่สาม โดยเฉลี่ยแล้วจะสูงประมาณ เจ็ด ฟุต ความสูงนี้นี่ก็คือความสูงที่เฉลี่ยสำหรับผู้ชาย สี่ มิติ ส่วนผู้หญิงโลกสามมิตินั้นจะสูง ห้า ฟุต ห้า นิ้ว ถึง ห้า ฟุต หก นิ้ว ก็น่าจะสูงประมาณ หก ฟุต สอง นิ้ว เมื่อคุณใช้ชีวิตแบบ สี่ มิติ มนุษย์โลก สี่ มิติโดยเฉลี่ยจะมีน้ำหนักในแง่ของโลกประมาณ สิบถึงสิบห้า ปอนด์ ผู้หญิงบนโลกของมิติที่สี่หรือเข้าสู่มิติที่สี่แล้ว โดยเฉลี่ยแล้วจะมีน้ำหนักประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปอนด์ และทุกคนก็จะมีรูปร่างค่อนข้างผอม สูง ผอมเพรียว นี่มันเป็นเพราะว่าธรรมชาติของการมีร่างกายที่ประกอบด้วยโครงสร้างเซลล์ผลึก แต่ในแง่ของสุขภาพโดยรวม มนุษย์โลกของมิติที่สี่จะมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มาก แล้วก็เต็มไปด้วยแสงสว่าง ด้วยระบบสุริยะของคุณและการอพยพของโลกเข้าสู่โซนอวกาศของมิติที่สี่ โรคร้ายต่างๆแบบโลกมิติที่สามทั้งหมดก็จะถูกกำจัดให้สิ้นซากอย่างแท้จริง หากเรามีสุขภาพดีขนาดนี้ และด้วยการกำจัดโรคร้ายแบบโลกสามมิติ เราก็จะมีชีวิตอยู่ในฐานะมนุษย์โลกของสี่มิติได้นานแค่ไหนนะหรือ คำตอบก็คือ คุณจะชอบคำตอบนี้มากเลย ก็คือโดยทั่วไปแล้ว ในขณะที่คุณนั้นวัดเวลาบนโลกในปัจจุบัน มนุษย์ที่ใช้ชีวิตแบบโลกสี่มิติ จะใช้เวลาอย่างน้อยจะอายุ หกพัน ปีถึงสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ปี ในการใช้ชีวิตในโลกแบบโลกมิติที่สี่ ให้คุณเข้าใจด้วยว่าการรับรู้และการเรียนรู้นั้นมันมี สิบสอง ออกเทปในแต่ละมิติ ตั้งแต่มิติที่สี่หรือว่ามิติที่สี่ขึ้นไป คุณจะมีประสบการณ์มากมาย โปรดทราบว่าการใช้ตัวเลขเหล่านี้ในหน่วยปี ก็คือการประมาณค่าโดยอ้างจาก โดยอ้างอิงจากวิธีที่คนบนโลกนั้นใช้ในการวัดเวลาในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามโปรดจำไว้เสมอว่า วิธีที่คุณวัดเวลาบนโลกในปัจจุบัน จะเปลี่ยนไปเมื่อโลกนั้นกลายเป็นดาวเคราะห์โลกแบบสี่มิติโดยสมบูรณ์ การเฝ้าดูโดยการวัดผลและก็การสัมผัสเวลา สิ่งนี้แทบจะหายไป ไม่ว่าในกรณีใดก็ตาม คุณจะมีชีวิตที่ยืนยาวมาก ก่อนที่คุณนั้นจะก้าวไปสู่มิติที่ห้าอย่างเต็มตัว มิติที่ห้านั้นจะมีแผนเพื่อให้สิ่งนี้มีผลใช้บังคับโดยสมบูรณ์ ในเริ่มแรกภายในวันที่ เริ่มวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสิบสี่ นั่นคือการเริ่มบังคับใช้ผลโดยสมบูรณ์เพื่อเข้าสู่มิติที่ห้า เราเข้าใจการรักษาสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ของคุณ แต่เราก็ขอย้ำอีกครั้งว่า แล้วคนที่เป็นออทิสติกหรือว่าปัญญาอ่อนหรือว่ากลุ่มคนที่มีอาการหรือว่าคนที่ป่วยทางจิตล่ะจะเป็นยังไง คำตอบก็คือ ฉันเข้าใจความร้ายแรงของปัญหานี้ อย่างน้อยที่แน่นอนก็คือ จะมีทีมแพทย์ที่คอยดูแลสุขภาพในชีวมณฑลปฐมภูมิที่จะคอยช่วยเหลืออยู่แล้ว พวกเขาช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาผู้คนที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ในการปรับตัวให้เข้ากับความแตกต่างของชีวิตแบบโลกใหม่มิติที่สี่ และนอกเหนือจากสิ่งที่เราจะพิจารณา ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาทางด้านจิตเวชขั้นรุนแรง หรือว่าปัญหาทางด้านอารมณ์ที่ลึกซึ้ง หรือว่าความตกใจ หรือว่าความบอบช้ำทางจิตใจ หรือว่าผู้ที่เป็นแบบออทิสติก หรือว่าปัญญาอ่อน หรือว่าพวกกลุ่มอาการ อาการป่วยทางจิต ในระดับต่างๆ ผู้ที่มีความทุกข์เหล่านี้ ซึ่งผู้ที่มีความห่วงใยอย่างถูกต้อง พวกเขาก็จะมีความสามารถในการที่เลือกด้วย หรือว่าพวกเขาจะเป็นบุคคลที่ต้องมีความรับผิดชอบตนเอง แล้วก็สามารถเลือกได้ที่จะเยียวยาเรื่องดีๆของพวกเขา ทุกคนจึงต้องมีสติสัมปชัญญะที่สิ่งที่เราเรียกว่าใจนั่นเอง ที่ปัญหาเหล่านี้กำลังติดอยู่ก็คือปัญหาทางใจ โปรดเข้าใจว่านี่เป็นปัญหาทางด้านจิตวิญญาณอย่างแท้จริง และทีมการแพทย์หรือว่าการดูแลสุขภาพในชีวมณฑลปฐมภูมิ หรือว่าสภาแอนโดรเมดาอีก สิบเอ็ด แห่ง ก็ได้ติดธงชีวมณฑลที่ประจำการอยู่ในระบบของสุริยะของโลก ทีมงานเหล่านี้สามารถใช้ความถี่และก็เทคนิคเสียงสะท้อนที่หลากหลาย เพื่อที่จะลดทอนปรับและก็แก้ไขปัญหาความผิดปกติต่างๆนี้ได้ และซ่อมแซมทางเดินที่พังทลายของสายไฟที่ดีของจิตใจของคนเหล่านี้ได้ มีวิธีการรักษาที่ที่หลากหลายที่สามารถที่จะนำมาใช้ร่วมกัน เพื่อที่จะช่วยรักษาคนเหล่านี้ได้ พวกเขาจะสามารถรักษาได้ แต่จะต้องมีการให้คำปรึกษา การดูแลเป็นพิเศษเล็กน้อย แล้วก็การเอาใจใส่อย่างอ่อนโยน หลังจากงานทางด้านการแพทย์ แล้วก็การปรับแต่งเสร็จสิ้น และเสร็จสิ้น คนเหล่านี้ก็เหมือนกับคนอื่นๆที่จะสบายดี หากว่าร่างกายปัจจุบันของเรากำลังแปลงร่างเป็นร่างเป็นแบบสี่มิติแบบใหม่ และคุณก็บอกว่าโรคร้ายแบบโลกสามมิตินั้นมันจะหมดสิ้นไป และพวกเราที่มีฟันเสียหรือว่าฟันหายไป หรือว่าอาการต่างๆ หรือว่ากล้ามเนื้อเสื่อม หรือว่าเป็นโรค เอ แอล เอส สมองพิการ หรือว่าผู้ที่มีสภาวะทางจิต ความเจ็บป่วย พวกที่พวกเราที่กลับมาจากสงครามต่างๆ พวกที่เขามีมือ นิ้ว แขน ขา ขาด หรือว่าหายไป แล้วพวกเราทุกคนนี่ล่ะจะทำอย่างไร คำตอบก็คือ จากหัวหน้าเจ้าหน้าที่การแพทย์ของชีวมณฑลสภาของเอนโดรเมดา เธอได้กล่าวไว้ว่า มีคนจำนวนมากถามคำถามประเภทนี้ ใช่ การเปลี่ยนแปลงร่างกายแบบโลกของสามมิติของคุณนั้น ใช้เป็นร่างกายแบบโลกของโลกสี่มิติ มันก็จะกำจัดความเจ็บป่วยที่มีอยู่และก็โรคทั้งหมดได้ทั้งหมด และร่างกายของคุณโดยรวม รวมถึงความบกพร่องแต่กำเนิด หรือว่ากลุ่มอาการต่างๆ การสูญเสีย แขน ขา ฟันที่ไม่ดี หรือว่าฟันหายไป หรือว่าการได้ยินที่ผิดปกติ หรือว่าดวงตาบกพร่อง แล้วก็วัยชรา ทั้งหมดนี้มันก็จะได้รับการแก้ไขนั่นเอง และเราขอย้ำอีกครั้งว่า คุณกำลังถูกเปลี่ยนแปลง คุณจะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง คุณหมายถึงอะไรที่เราก้าวไปสู่มิติที่ห้า สู่มิติที่ห้าแล้วเมื่อไหร่เราจะตายนะหรือมันจะมีคำถามนี้มา ในคำตอบนี้ก็คือ ไม่ไม่คุณเข้าใจผิด แต่นั่นก็คือประเด็น คุณเข้าสู่มิติที่ห้า คุณจะไม่ตาย ให้จำไว้ว่ามันไม่มีเวลาตั้งแต่มิติที่สี่แล้ว มันไม่มีเวลาตั้งแต่มิติที่สี่โลกมิติที่สี่ขึ้นไป คุณไม่ได้สัมผัสกับเวลาอีกต่อไป และผู้คนชาวโลกที่ใช้ชีวิตแบบสี่มิติก็จะไม่ตายเช่นกัน และแต่ละบุคคลนั้นสามารถเลือกที่จะดับหรือว่าจากไป ได้ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่นี่มันก็เป็นสิ่งที่หายากมาก เมื่อบุคคลแบบโลกสี่มิติเข้าสู่วัยอายุประมาณ หกพัน ปีถึง หนึ่งหมื่น ปี แต่เมื่อเขารู้สึกว่าตนนั้นได้เรียนรู้และก็มีประสบการณ์และได้ช่วยเหลือสังคมมากพอแล้ว พอเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมที่พวกเขานั้นจะเลือกที่จะเดินทางเดินหน้าต่อไป แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นแบบโลกใหม่มิติที่ห้า ซึ่งเป็นความถี่ที่สูงกว่าเล็กน้อยของการรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เพื่อความท้าทายชุดใหม่แล้วก็ประสบการณ์การเรียนรู้ชุดใหม่ มันก็คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของแรงสั่นสะเทือนนั่นเอง ก็คือการเปลี่ยนแปลงผ่านจากมิติที่สี่ครั้งที่สี่มาเป็นมิติที่ห้าครั้งที่ห้านั่นเอง มันเป็นเพียงการก้าวไปสู่การสั่นสะเทือนสูง แล้วก็ความสามารถที่สูงขึ้น เมื่อช่วงเวลานั้นมันเหมาะสมสำหรับเขาหรือว่าเธอหรือว่าคุณนั่นเอง นอกจากนี้ความสามารถที่แท้จริงของเรามีอยู่เมื่อเขาและเธอหรือว่าคุณนั้นกลายเป็นคนที่เป็นโลกมิติที่ห้าแล้ว ซึ่งเป็นมนุษย์มิติที่ห้านั้น มันมีเพียงไม่กี่องศาที่ได้รับการปรับปรุงให้เหนือกว่าความสามารถด้านบนของมิติที่สี่ ซึ่งเป็นโลกของมิติที่สี่ แต่ไม่ว่าในกรณีใดก็ตามการก้าวข้ามของมิติหนึ่งไปยังอีกมิติหนึ่งนั้น มันเป็นเพียงการมีประสบการณ์มากมายนั่นเอง แล้วก็เป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย และจากนั้นจึงตัดสินใจที่จะเลือก เลือกง่ายๆที่จะก้าวต่อไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงนั่นเอง แต่เรารับรองได้ว่าคุณจะไม่ตาย ฉันขอย้ำว่าคุณไม่ตาย แต่คุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ร่างกายใหม่ที่เบากว่า และก็เป็นกายแสงใหม่เป็นคริสตัลนั่นเอง สิ้นสุดข้อความแล้ว และฉันก็หวังว่าทุกคนนั้นจะได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดที่ยุคใหม่นั้นนำมาให้เรา ชาวเอนโดรเมดันหรือว่าชาวเอนโดรเมดาเป็นหนึ่งในสี่กลุ่มหลักของมนุษย์ต่างดาวที่เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับเรา และก็กับการพัฒนาของเราด้วย มันจึงมันจึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่รู้ว่าเส้นทางในอนาคตของเรานั้นได้มาถึงแล้ว อาจจะมีหนทางไปค่อนข้างมาก แต่ก็ใกล้เข้ามาทุกที แสงสว่างบนโลกนั้นกำลังเพิ่มขึ้นแล้วก็ดึงออกไปจากทุกสิ่งที่มีการสั่นสะเทือนต่ำลง และหลักฐานที่แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็คือจำนวนคนหนุ่มสาวที่จะตัวสูงขึ้นเป็นพิเศษ ให้คุณสังเกตว่าคนหนุ่มสาวสมัยนี้จะมีตัวสูงขึ้นเป็นพิเศษ ซึ่งจะสูงกว่า หก ฟุต ซึ่งอยู่ที่นี่อยู่แล้ว มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วย ให้คุณคิดในเชิงบวก แล้วก็ช่วยให้ความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และอนาคตที่สงบสุขดำเนินต่อไปอย่างรวดเร็วที่สุด สุขสันต์วันคริสต์มาสและปีใหม่ ด้วยความรักและแสงสว่าง จากไมค์ ควินซี่ โดย Boos Day